ปกติ แต่เฝ้าระวังแค่ไข้ถ้ามีไข้ปุ๊บให้ให้โทรหาผมเลยเดี๋ยวผมจะประสานรพสตให้รถเขามารับเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับถ้าถ้าไข้เจ็บคอเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย
มารับไปไป ให้ให้มารับไปตรวจเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ
อืม
ฟรีใช่ไหมคะ
ฟรีครับฟรี
ฟรีนะ
แล้วตอนนี้ในหมู่บ้านนี้มีจุดคัดกรองหรือยังคะหรือว่าต้องถึงขั้นนั้นไหม
ก็อสมอสมคัดกรองเฉพาะ ลูกบ้านที่มาจากกรุงเทพนะนะ
อ๋อ
จะมีรายชื่อพ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะไปแจ้งผมก่อนว่าจะมาถึงวันพรุ่งนี้
อ๋อ ค่ะ
สมมติว่าจะมาวันนี้ต้องมาแจ้งผมนะถ้าถึงพรุ่งนี้แล้วตื่นเช้ามาอสมจะไปคัดกรอง
ค่ะ อ
อื
ื
ม
ม
ครับถ้าใครไม่มีไข้ก็ปกติ
ค่ะ
ครับถ้ามีไข้ก็ต้อ้ง
โอ
โทรรถมารับ
ต้องต้องกำหนดไหมว่าเขตสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
พื้นที่สีแดงที่แบบว่าเขาประกาศ
เออเน้นเน้นก็ที่เขาประกาศนั่นแหละ
ค่ะ
สมุทรสาครจังหวัดเดียวเนาะ
ครับ
ก็คือไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
กักทุกที่เฉพาะสมุทรสาครที่เดียว
ครับไม่ได้กักทุก ครับ
เน้นๆก็คือสมุทรส
ค่ะก็คือชัดเจนนะคะ
สมุทรสาครเหรอ
จากสมุทรสาคร
ครับ
อื
เท่านั้นนะคะ
สมุทรสาคร
ถึงจะได้กักตัว
มค่ะโอ้โห
สิบสี่วัน
ครับ
และนี่เราก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากผู้ใหญ่เลยนะคะโดยตรงเลยนะคะโดยวันนี้ผู้ใหญ่ก็
ค่ะวันนี้ ค่ะ
ครับอันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารจากผู้ใหญ่
โอ้ยมีน้ำใจนะคะนำส้มตำ
นำ
บ้าน
นะคะพุทรงพุทรา
ส้มตำมาให้ยูทูบเบอร์เรา
ค่ะ
มาแจกยูทูบเบอร์นะคะเพราะว่า
ชิมด้วยน่ารักจริง
เป็นตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจนะคะก็คือ
สีแดง กักตัวจะต้อง
ตอนนี้ผู้ใหญ่มีอีกหนึ่งหน้าที่คือผู้ช่วยนะคะเป็นผู้ช่วย
ๆแซ่บบ่ค่ะ โอ๊ย โอ๊ยเชื่อ
อยู่นอกเขต
ภรรยาผู้ใหญ่เองนี่แหละนะคะ
เลยค่ะว่าแซ่บจริงๆเพราะว่าเหลือแต่ชามนะคะ
ในการส่งของก็คือเป็นไลน์แมนนี่เองนะคะส่ง GrabFood อะไรอย่างนี้
<laughs> แกร็บฟู้ด
พนักงานส่งอาหารนะคะตอนนี้เออก็ช่วยเหลือกัน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่มาไม่มาเปิดข้างบ้านลุงพลเหรอครับ
เปิด
ไปนะคะ ในยุคเศรษฐกิจในยุคแบบนี้นะคะ
ครับเปิดร้านที่ข้างบ้านลุงพลเลย
อ๋อเอาที่บ้านก่อน
แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้าน
ที่บ้านก่อนเนาะ
ครับ
ก็มา
ลองที่บ้าน
เพราะว่า
ขอรายชื่อ
ก่อนเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เปิดร้านส้มตำด้วยนะคะ
ยูทูบเบอร์นะคะที่มีที่มาพักในสวนยางนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆเป็นไปเป็นมาแหละ
ใช่
เพื่อ
ครับ
ได้
ป้องกัน
นะคะ
เสริมนะ
ไม่แน่หลังปีใหม่อาจจะมา
สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวจะรอคุยกับลุง
นะคะต้อง
ปิ้งไก่
แต่
พลก่อน
อร่อย
ฝีมือใช้ได้เลยนะ
มีที่ว่างท่านผู้ใหญ่ลงไหม
ฝีมือใช้ได้นะคะ
โอ้มีเยอะเลยฮะ
ปีใหม่มีจัดอะไรไหมคะผู้ใหญ่บ้าน
ห้าสาม
ปีใหม่ก็
ห้าก็ห้ามเข้าหมู่บ้านนะครับผม
มี
ห้าเลย
จัดกีฬาเยาวชนมั้ง
น้องนักกีฬา
ประมาณนี้แหละ
ที่ไหนคะ
เยาวชน
โรงเรียนนี่แหละครับ
อ๋อที่โรงเรียน
อ๋อ
กลการเหรอ
ฮะ
โรงเรียนไอ้นี่
ครับสยามกลการ
สยามกลการค่ะ
อ๋อ
เห็นได้ยินข่าวว่าไว้
โอเคค่ะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะพูดคุยกับผู้ใหญ่นิ่มมาค่ะ
เยาวชนกับ ชาวบ้านผู้ปกครอง จะร่วมแข่งขันกีฬาเล็กๆน้อยๆเพื่อ
ก็ อันนี้นะคะนอกจากจะอ่า
เพื่อสร้างความสามัคคี
มาเอารายชื่อนะคะมาถ่ายรายชื่อจากอ่าพี่โจ้สามสี่แล้วนะคะก็
แต่ปีใหม่อะไรเราก็จัดได้ปกติใช่ไหมคะ
นำ อ่า
ครับ
จัดของขวัญอะไรได้ปกติ
ส้มตำนะคะส้มตำปลาร้าปูปลาร้านะคะต้มด้วยนะคะสุก
อ๋อโอเคค่ะงั้นก็ ทำความเข้าใจกันทุกคนเนาะ
ครับแต่ให้เฝ้าระวังแค่
ถูกสุขลักษณะนะคะ
ก็ใส่แมสกันนิดนึง
ครับ
อ่าแล้วก็
เนาะคนที่มานะคะ ก็สามารถจัดกันีได้นะคะ
ม อ่า
ก็ทำความเข้าใจกันให้
ก็มี
ตรงกันณวันนี้แล้วนะคะ
ขนมจีนนะคะอันนี้เลยนี่ป้าดาลองชิมเรียบร้อยนะคะอร่อยนะคะไม่เผ็ดมากก็กำลังดีแล้วก็มีพุทราแล้วก็มีผักสดมากค่ะ
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะผู้ใหญ่
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ อ่ามีคนสั่งเยอะแยะเลยนะคะก็ช่วยๆกันเนาะก็ผู้ใหญ่ก็บริการด้วยตัวเองเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
กรีดยางมาเยอะเลย
สวัสดีค่ะ ขอ
ใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็เอาส้มตำมาให้ชิมนะครับผม
ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาแชลแนลนะคะวันนี้นะคะ
มาเอารายชื่อนะครับรายชื่อ
เรามาชิมนะคะส้มตำของผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะคะ วันนี้กรุณานะคะ เอาอ่าเปิดร้านใหม่นะคะ นี่เปิดร้านใหม่ก็เอาส้มตำมาให้ลองชิมกันนะคะ เมื่อเช้าเราก็มาต้นไปซื้ออ่าลาบมาชิมแล้วอร่อยนะคะ แล้วก็หูหมูป้าดากินหมูนะคะ <laughs> ไม่ได้กินเนื้อก็เลย กินหัวหมูไปแล้วอร่อยนะคะ กินกับน้ำพริกแล้วก็มีขนมจีนนะคะ แล้วก็มีพุทรานะคะ อันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะคะ วันนี้ก็มาเอารายชื่อนะคะ จากพี่โจ้อมรินทร์นะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยถือนะคะอ่าส้มตำมาให้ชาวยูทูบเบอร์ได้รับประทานกันนะคะ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณอ่าผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะคะ ตอนนี้ท่านก็บอกว่า อ่า ติด อ่าติดต่ออ่าสั่งอาหารได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้าค่ะ
แปดสองหก
แปดสองหก
สองห้าเก้าสี่
สองห้าเก้าสี่นะคะ
ครับ
ถ้าใครจะซื้ออะไรสั่งมาให้ยูทูบเบอร์ทานนะคะ ส่งอ่ะสั่งได้ที่ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ อ่า ผู้ใหญ่เป็นส่งให้ถึงที่เลยนะคะนี่เลยผู้ใหญ่ส่งให้ถึงที่ใจดีมากๆนะคะ
ครับครับครับ
ก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอุดหนุนเหมือนกันนะคะ ก็ขอบพระคุณอ่า ผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาซิมลองดู
อ่าชิมลองดู
จ้านะคะ โอ้โห มีน้ำใจนะคะ
ครับ
ครับครับ
โอ้ มื้อเช้าแซ่บ
แซ่บ
ลาบแซ่บแห้งครับ เดี๋ยวไปสั่งไหมสั่งไหม
ลาบวัวเหรอ กับ
ลาบงัว
กับกับหูหมู
กับ หมูย่างอร่อยหูหมูย่างแซ่บครับ
ใช่อร่อยมากค่ะกินกับน้ำพริก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
ค่ะ
ไปสั่งใหม่ครับผมไปสั่งใหม่ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ครับผม อันนี้ปลูกเองหมดครับผู้ใหญ่ครับ
รับมา
รับมาเหมือนกัน